ชวนทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศชิลๆของแม่น้ำท่าว้ากับการล่องเรือชมหิ่งห้อยท่องเที่ยววิถีชุมชนแบบไม่ต้องไปไหนไกลแค่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนี่เอง กับที่นี่เลยวัดสังฆจายเถรตำบลสวนแตง มาถึงแล้วก็แวะมาไหว้พระขอพรพระสังกัจจาย เสี่ยงทายกพระพุทธรูป เสริมบารมีโชคลาภกับท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุข เดินชมความสวยงามของวัดกันก่อน แล้วไปลงเรือชมหิ่งห้อยที่ท่าน้ำหลังวัด ค่าล่องเรือคนละ100 ลงได้ตั้งแต่ช่วง6โมงครึ่งไปจนถึง3ทุ่ม เวลาล่องเรือไปกลับ1รอบจะประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เรือที่เรานั่งจะเป็นเรือพายแบบนั่งได้2คน ใครมาลงเรือก็อย่าลืมใส่ชูชีพที่เขาเตรียมไว้ให้เพื่อความปลอดภัยนะ แล้วอย่าทากันยุงนะ เพราะจะมีผลกับหิ่งห้อย เพราะฉะนั้นทำใจเรื่องยุงไว้ก่อนเลย ระหว่างทางล่องเรือก็จะมีร้านค้าริมน้ำที่ให้เราแวะเข้าไปซื้อของได้อยู่2ร้าน มีขนมลูกชิ้นไส้กรอกทอดน้ำอ้อยมะม่วงกวน ใครลงเรือหิวๆอุดหนุนกันได้เลย แล้วพอยิ่งมืดเราก็จะเห็นหิ่งห้อยตามสองข้างทางได้ นี้เราโชคดีมากมีหิ่งห้อยบินมาเกาะตรงหัวเรือด้วยได้เห็นใกล้ๆแบบนี้สวยมาก แต่เสียดายนิดนึงวันที่เรามาเป็นคืนเดือนหงายและน้ำลงเร็วหิ่งห้อยก็เลยออกมาให้เห็นน้อยไปหน่อย ใครอยากมาชมความสวยงามของหิ่งห้อยแบบเรานะคะ แวะมาเที่ยวกันได้ที่วัดสังฆจายเถรหนึ่งในที่เที่ยวสุพรรณบุรีที่เราไม่อยากให้พลาด